สวัสดีครับ ซี เค การช่างนะครับร้าน kevlar ที่ดังที่สุดในประเทศไทยชั่วโมงนี้นะครับ ออกอีกแล้วนะครับตัวนี้เป็น Mitsubishi Mirage นะครับนี่ครับ ชิ้นส่วนงานภายในนะครับผิวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับมาสภาพไหนหล่อกลับไปลืมบ้านเลขที่นะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับงานภายในนะครับ ตัวนี้ประตูหลังนะครับ ของ Mirage กับ Mitsubishi Attrage นะครับ ของ Mirage จะเล็กนะครับ Mitsubishi Attrage จะใหญ่กว่าเห็นไหมครับขนาดนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหน้าก็จะ เป็นไซส์เดียวกันครับใช้พัด น่าจะร่วมกันนะครับ ตัวนี้เป็นครอบกระจกนะครับผิวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ ตอบโจทย์ทุกปัญหาคาเดียวจบนะครับช่องทางการติดต่อก็ ซี เค ภาษาอังกฤษนะครับการช่างอยุธยาภาษาไทยนะค้นหาได้เลยนะครับตาม Google ตามเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ โทรไลน์นะครับศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ เราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายนะฮะงานภายในครับรับประกันตลอดใช้งานชัดเจนนะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็รับประกันตลอดชาตินะว่ากันอย่างนั้นนะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ ชัดเจนนะครับอันนี้ก็เปรียบเทียบ ให้เห็นด้วยนะครับว่าเป็นของ Mitsubishi Mirage และก็ Attrage นะครับขนาดก็จะต่างกันนะครับด้านหลังนะครับจะชัดเจนมากนะครับเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับ โทรกิงการหรือเข้าติดต่อตามเพจเมสเซง message ไลน์หาได้เลยนะครับ รับปรึกษาแก้งานนะครับ แต่งเติมเสริมหล่องานภายในนะครับ ภายนอกครับ ซี เค การช่างเอาอยู่นะครับ งานเหล็กงานไม้งานพลาสติกอื่นๆนะครับทำได้หมดนะครับ by ซี เค การช่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับดูจะจะแจ่มๆนะครับ ซี เค การช่างอยุธยานะครับนี่เดี๋ยวพาไปดู ทุกซอกทุกมุมนะครับ คุณไม่หลอกดาวแน่นอนนะครับ นี่นะครับ Mitsubishi Mirage นะครับ ลูกค้า ทำมาที่ไหนไม่จบนะครับ ซี เค การช่างเอาอยู่นะครับตอบโจทย์ทุกปัญหาคาเดียวจบนะครับ โปรโมชั่นดีๆรับประกันตลอดใช้งานด้วยนะครับว่ากันอย่างนั้นนะครับชัดเจนนะครับ ซี เค การช่าง ตั้งอยู่อยุธยานะครับเส้น จากสายเอเชียเข้านิคมอุตสาหกรรมนะครับ โรจนะนะครับนี่ครับ หรือ ที่รู้จักกันก็เส้นตลาดจอมพลนะครับ เส้นเส้นตลาดจอมพลก็คือเส้นไพศาลนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ